คู่เลยนะครับ โดนไม่โดนโดนไม่โดนโอ้ยโดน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  ครับก็สวัสดีนะครับ นานะ นักทุ่มยิงนะครับทุกท่านนะครับยิงปลาทุ่มยิงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมนะครับ เหน่งกำพลนะครับ เอ็น เอ็น Fishing นะครับทำไปเรื่อยนะครับเห็นเขายิงปลาได้ก็ยิงปลากับเขานะครับ นะก็ลองดูนะครับลองมายิงปลาดูนะครับเดี๋ยวออกหมายปลาช่อนวันนี้ก็ประมาณสัก บ่ายสองบ่ายสองโมงกว่าแล้วนะครับเพิ่งจะมีเวลาว่างนะครับก็มาลองยิงปลากันนะครับเดี๋ยวมาลองยิงปลากัน ลองดูครับมาทุ่มดูหมายปลาช่อนหมาย จะดูนะครับ เดี๋ยวมาลอง ไปดูผลงานกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหมายนะครับ เดี๋ยวนะทำไงนะกลับกบก่อน นี่ก็จะเป็นสภาพหมายนะครับ ลักษณะนะครับ เข้าตามพุ่มตามอะไรนะครับตามพุ่มตามกอแต่ว่ามีเรือนะครับวันนี้มีเรือ มีเรือไม่รู้เรือใครเข้ามานะ น่าจะเรือป้าคนตกปลานะครับ ลองมาดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามารอดูชมผลงานกันนะครับ นะว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะ ตอนนี้น้ำมันค่อนข้างที่จะแห้งนะครับหาตัวยากนะครับปลาตัวนี้นะครับ น่าจะปลาตัวนะครับ ต้องลองดูนะ เพราะว่า มีเรือเข้า หมายตรงนี้นะ คาดว่าน่าจะมีตัวขึ้นมานะครับ หมายค่อนข้างที่จะสวยแต่น้ำมันแห้งครับ คาดว่าน่าจะมีตัวเดี๋ยวเราจะ จัดเตรียม นะครับที่นั่งนะครับเพื่อจะทุ่ม นี่เราจะทุ่มด้านล่างเลยนะครับทุ่มด้านล่างนี่แต่นี่เลยนะครับ ก็น่าจะมีรอย นะที่ยิงปลานะครับมา ทุ่มอยู่นะครับเคยมาทุ่มนะครับก็จะเป็นหมายเก่าแล้วนะครับ ก็ลองมาดูว่าจะมีตัวหรือเปล่าน่าจะมีตัวเข้ามาให้เรายิงได้ยิงหรือเปล่านะครับ ถ้าคนไม่กวนเยอะก็น่าจะมีนะ เดี๋ยวเรามา จัดเตรียมสถานที่กันก่อนนะครับ ก็ ก็มีปลาเข้ามาเลยนะครับ น่าจะเป็นปลา อ่าปลาหมอตะกับนะปลาหมอตะกับไซส์สวยนะครับ มาแล้ว ปลาหมอตะกับไซส์สวยนะเดี๋ยวลองดูนะครับเราจะได้ยิงไหมนะครับ หมอตะกับไซส์นี้นะสวยนะครับ ปลาไซส์ใหญ่นะ หมอตะกับไซส์ใหญ่นะครับ เป็นหมอตะกับนะ เราลอง ลองดูนะระยะไกลด้วยนะครับจะโดนหรือเปล่านะ ไกลนะครับ ไม่น่าโดนนะ นะครับ ไม่น่าโดนปลาอยู่ลึกนะ ปลาอยู่ลึกไม่น่าโดน ปลาอยู่ค่อนข้างลึกนะครับ ลูกดอกก็ติดแล้วด้วย โอ้ย นะเดี๋ยว ไปครับย้ายหมายกันครับ ไม่หมานนะไม่คือ ยิงปลาช่อนไปสองทีไม่โดนนะครับย้ายหมายกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปยิงปลานิลกัน ช่วงเย็นน่าจะขึ้นดีนะครับโอเคครับผม ย้ายหมายย้ายหมายอุ้ย ปลานิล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  โอ้ยไม่โดน อืม ไม่โดนครับรีบเกิน มันวิ่งไป วิ่งไปวิ่งมา ไม่โดนไม่โดน อุ้ยเบลเลอร์เลยนะตัวเนี้ย ไทโล ไทโลครับไทโลไทโล ไม่โดนแต่รีบเกิน มันวิ่งมามันไม่ยอมหยุด มันไม่หยุดนิ่งให้เรายิงนะ ปลานิลคลองข้างวัดนะคลองนี้คลองข้างวัดเราไม่ห่วงนะ ไม่ได้เขตอภัยทานแต่อย่างใดนะครับแต่ดราม่านะครับ ไม่ใช่มายิงปลาวัดนะครับไม่ได้มายิงปลาวัดนะ รอแล้วแสงจะหมดแล้ว เร็วเร็วเร็ว เราต้องขึ้นมาก่อนเพื่อนมาไม่งั้นยิงไม่ทัน ลองดูก่อน ไม่เห็นแต่เงาเงานะ ลงเฟซ อู้ลืมลงเฟซ ลืมลงเฟซ เห็นแต่เงาเงา เงาเงา เห็นแต่เงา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  ยิงสุ่ม น่าจะกลัวขาดนะครับอันนั้นน่าจะกลัวขาด ก็ สายมันเปื่อยแล้วอืมวิ่งมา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  คู่เลย โดนไม่โดนโดนไม่โดน ไม่โดนแล้ว อะไรเนี่ย มาคู่กันเลยไม่โดน โอ้ยไม่โดน วิ่งมาคู่กันเลยไม่โดน แล้วนะครับ คู่เลยตัวนี้คู่เลย ไม่โดนอีกแล้วนะเนี่ย โอ้ดูดิดูดิ ขึ้นอยู่เลยนะ อะไรเนี่ย ไม่โดนอีกแล้ว อะไรเนี่ย วันนี้จะได้กินปลาไหมเนี่ย น้ำมันที่มองเห็นนี่มันค่อนข้างจะลึกนะยิงเผื่อแล้วเนี่ยฮะ ไม่โดนนะครับ ยิงเผื่อแล้วแต่ไม่โดน นะครับ มานะครับปลา ยิงไม่โดนนะ หลายทีมากแล้วนะนี่ มาดูกันต่อครับ ยิงยังไม่โดนเลยนะครับปลานิลนะครับมาเป็นคู่เลยนะครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ ตอนนี้บิ๊กเอา นี้ไปไหน ร่วงหายหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ โดดขึ้นโดดลง ไปไหน มาเป็นคู่เลยนะครับมาเป็นคู่เลย นะ คือมันไล่กัดกันนะมันไม่สนใจเรา น่าจะไซส์สวยอยู่นะ ยิงยังไม่โดนสักตัวนะ โอ้ใช้โอกาสเปลืองมาก ยิงยังไงมันคู่เลยนะครับ โดนไม่โดนโดนไม่โดนโอ้ยโดนตัวเล็ก โอ้ยโดนตัวเล็กตัวใหญ่ไม่โดน โดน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 บอก บอกหลุดมือบอกหลุดมือ บอกหลุดมือ บอกหลุดมือบอกหลุดมือบอกหลุดมือ ต้องโดนนะโดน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 สองตัวนะ บอกหลุดมือ ต่อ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  ต่อต่อ พันต่อ โดนสองตัวนะครับโดนสองตัว สองตัวโดนสองตัว โดนสองตัว เฮ้ยติด เฮ้ยเฮ้ยขาดไปแล้ว โอ้ยเฮีย ตัวใหญ่ขาด ตัวใหญ่ขาดเหลือตัวเล็ก โอ้ ตัวใหญ่ขาดเหลือตัวเล็ก โอ้เซ็งเลย ตัวใหญ่ขาดเหลือตัวเล็ก โอ้เมื่อกี้มาตัวใหญ่นะ ไซโลขาด โอ้ ยไม่น่าดึงเลย ไซโลขาดอ่ะโดนตัวเล็กอ่ะเหลือตัวเล็ก โอ้ยอะไรเนี่ย บ้าไปแล้ว โอ้ย โอ้ไซโลมาถึงตรงนี้แล้วขาด อะไรเนี่ย มันโดนสองตัวนะ โอ้เซ็ง โอ้ ตัวใหญ่อะขาดดึงมาถึงนี่แล้วดึงไม่ขึ้นอ่ะ เนี่ย เหลือตัวเล็กอ่ะ โอ้เซ็งเลยอ่ะ ติดมาสองตัวอ่ะ มันขึ้นคู่นะครับเมื่อกี้นี่ขึ้นคู่เลยยิงไปคู่เลย ตัวใหญ่ขาดอ่ะ โอ้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยตัวใหญ่อ่ะ โอ้ติ่งครับพี่น้อง เรียบร้อยด้วยอุตส่าห์จบตั้งนาน โอ้ ตัวใหญ่ขาดเหลือตัวเล็ก โอ้ เซ็งเลยอ่ะ ตัวใหญ่ขาดไปแล้ว ได้ตัวเล็ก ตัวใหญ่ขาดครับลุง
ขาด
ใช่ดึงมันมาถึงตรงนี้แล้วมันหลุด ได้ตัวเล็กยิงโดนทีเดียวสองตัว
โอ้โดนทีเดียวสองตัว
ครับตัวใหญ่ขาดไปแล้วไซรูเลย
โอ้ตัวใหญ่ขาดออกไป
ใช่ไซรูขาดไปเลย เหลือได้
แสดงว่ามาคู่กัน
เออมันลอยคู่กันผมยิง ขาดไปเลยเรียบร้อยเลยลากกระบอกผมลงไปนู่นเมื่อกี้นี้ โอ้ยโดนตัวโดนตัวใหญ่ด้วยติ้นตุ้มตุ้มมาถึงนี่แล้วไปเป็นโลเลยเมื่อกี้นี่ลุง จบเลย อดเลย ตัวเบลอเลยดึงมาติดผักตบนี่ <laughs> ดึงมาติดผักตบ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยครับ หลุดไปแล้ว ตามระเบียบ ได้ตัวเดียวน้อยๆปลาใหญ่ไม่เอานะครับ โอ้โหเสียดายมากเลยอ่ะ อืมมาดูดิจะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูอีกทีนึงว่าเป็นไง มีมาขึ้นอีกไหมเนี่ย คาบตรงนี้ หลุดออกจากตรงนี้ ดึงกับดึงดึงกับผักตบ จะลงน้ำอยู่แล้ว ขาลายเลย บอกเชือกหลุดมืออีก บอกเชือกหลุดมืออีกพันกันอยู่ไม่แกะเลยผมไปแกะบ้าน เดี๋ยวก็บอกใหม่แล้วกัน กล้องที่ติดหัวจะงอแงงอแงหน่อยนะครับ เพราะว่าหมวกค่อนข้างหลวม โอ้โห เครียดเลย ยิงกระบอกหลุดมือ ทีแรกมันโดนนึกว่าผมว่าแต่มันโดนแต่ตัวเล็กนะครับตัวเล็กลอยน็อก ครับ มากระชากไป ตัวใหญ่นะครับโดนตัวใหญ่ด้วยนะครับลอยมาสองตัว อือหือตัวนี้น่าจะ ไซโลครับเพราะมันดิ้นแหละมาเห็นตัวแล้ว ทีแรกก็ติดหลัก รอดจากหลัก เข้าฝักตก เองเลย มาดูครับก่อนจะมืด ตะวันก็จะตกดินแล้ว มืดๆแล้ว ลุงเมื่อเช้าบอกว่าใส่ตะข่ายติด นะครับ ติดไปคู่หนึ่ง สองตัวโลหกนะครับ แต่ตัวนี้น่าตัวที่ผมยิงนี่น่าจะไซโลเลยนะครับ ตัวแดงแป๊ดเลยนะครับ ดูก่อนแบตกล้องจะหมดนะ มีไม้ยิงอีกไหมนะครับ โอ้โหยิงกดหลายทีนะกว่าจะถูก ถูกก็ไม่ได้ตัวอีก กระบอกหลุดมืออีก เวรกรรม ปลาเข้าไปติดตรงนี้หลุดอีก ฝากติดตามช่อง หนึ่งอำพลด้วยนะครับ เอ็น เอ็น Fishing นะครับทำไปเรื่อยเลยนะครับ เห็นเขายิงปลาได้ก็อยากยิงปลานะครับตกหลิว ตกหลิวตกเหยื่อปลอมตกกระพงนะครับงานกระพงงานหลิวงานกระพงนะครับ ยิงปลาเอาหมดนะครับดำยิงนะครับ เห็นเขาทำอะไรแล้วก็ทำไปกับเขานะครับเขาทำได้แล้วก็ทำได้นะครับ ส่วนปืนนี่ก็ เนี่ย เป็นไงนะครับเห็นก็ทำเองนะครับ เห็นก็ทำก็ทำไปนะครับ ได้หลายๆอาจารย์นะครับ บอกนะครับ นะไปแล้วไป ครับก็จบไปนะครับวันนี้ <laughs> ได้ตัวเดียวนะวันนี้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็จบไปนะครับหลุดไปหนึ่งตัวนะครับ ย้ายหมายมาหมายที่สองยิงปลานิลนะยิงหลายทีนะครับแต่ว่าก็ได้แค่ ตัวเดียวนะครับยิงถูกสองตัวได้ตัวเดียวหลุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเนี่ยหมายพวกนี้นะก็ผักตบมันขึ้นเยอะนะครับ ก็พอมีตัวให้ได้ยิงนะครับ ก็เดี๋ยวก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ฝาก นะคลิปฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะครับกับการยิงปลานะครับทำไปเรื่อยนะหาตกปลาไปเรื่อยนะครับ เอ็น Fishing นะครับเห็นเขาทำเห็นเขาได้ก็อยากลองดูนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมเจอกันใหม่ครับผม